Okay. Yeah. Let's go. I'm original. You kinda sloppy. Think you can beat me? Try.
เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะผม ShopperKung ครับเนี่ยกลับมาต่อกับ ShopperKung Talk อีกครั้งนะซึ่งก็ขอขอบคุณผู้ชมจริงๆนะฮะที่ เป็นคลิปฉลองดีไหมก็ sub ก็อะไรนะ 2,222 บวก subscribe 500 บวกคลิปแล้วก็ 1,000 บวกไลค์ในเพจอะไรอย่างนี้นะก็คือโอเป็นฉลองแบบเต็มที่เลยนะก็หลายอย่าง ซึ่งก็ขอบคุณจริงที่ติดตามแล้วก็ยังดูมาขนาดนี้ก็ผมก็ขอบคุณจริงๆก็อ่ะ คือน้องก็ยังถามอยู่นะครับว่าสรุปพี่เมื่อไหร่จะโชว์หน้าทีก็โอเค จริงๆแล้วพี่บอกไว้ตอนคลิปก่อนๆใช่ไหมว่าให้ถึง 2,032 ภายในเดือนอะไรนะเดือนที่แล้วใช่ไหม แต่ก็ไม่ทันแต่ก็อ่ะ โชว์ก็ได้โชว์ก็ได้ <laughs> โอเคโชว์เลย นะครับก็อย่างนี้ฮะหน้าตาพี่เป็นจริงๆเป็นอย่างนี้นะฮะก็อย่างที่น้องๆหลายคนชอบถามมาแล้วก็อันไอ subscribe จนถึงจนได้ก็นะประมาณนี้แหละหน้าตาพี่ซึ่งก็ขอบคุณมากที่ subscribe พี่ก็ยอมเผยหน้าตาที่แท้จริงให้แล้วก็คงจะยังติดตามผลงานกันต่อไปอย่า unsubscribe ออกนะฮะแล้วก็ชวนเพื่อนมาดูเยอะแยะนะฮะก็ ส่วนเรื่องเกมที่ถ้าเกิดว่าจะอะไรนะจะถามเรื่อง facecam ตอนเล่นเกมก็ขอบอกนะฮะว่าคงจะไม่ทำเพราะว่า พี่รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่เอาไว้แบบว่า ให้มันเอาเกมหลอนๆแล้วกันเนาะพวกเกมทั่วไปคงไม่ทำเนาะโอเคก็โอเคฮะก็พอแล้ว นะก็เห็นหน้ากันไปอย่าเอาไปล้อนะไม่เอานะเขาอายนะเธอรู้เปล่า <laughs> โอเคนะก็ตามคำขอนะอุตส่าห์ฉลองนี่ขนาดทำ quest ผมไม่สำเร็จผมยังให้ quest ผ่านเลยนะ <laughs> ไม่รักจริงทำไม่ได้นะ <laughs> โอเคแล้วก็ ก็จะมีเรื่องจะคุยเยอะแยะนะก็เช่นคำถามที่ถามมาอีกในเมื่อ ShopperKung Talk ก็ต้องตอบคำถามใช่ไหม ก็ คือจะเป็นช่วงที่น้องเขาถามมาเยอะมากช่วงนี้ก็คือว่าถามแบบว่าเรื่องถามว่าพี่ cast เกมอะไรอะไรเงี้ย ตอนนี้ cast เกมอะไรอยู่นี่ก็คือจริงๆน้องไม่ต้องถามเรื่องนี้ก็ได้มั้งเพราะว่า คือพี่ก็ cast ไปเรื่อยๆอ่ะคือพี่ไม่ใช่คนที่แบบว่าจะวางแผนอนาคตไว้เป็น10ปี cast เกมเป็น10ปีอะไรเงี้ยคือแบบพี่เป็นคนแบบว่าชอบทำคลิปไปเรื่อยๆอยากทำคลิปอันไหนก็ทำอยากไม่อยากทำก็ไม่ทำอะไรอย่างงี้นะฮะเล่นเกมอยาก cast เกมไหนก็ cast ไม่อยาก cast ก็ไม่ cast เพราะงั้น เรื่องที่จะมาถามว่าพี่ครับตอนนี้ cast เกมอะไรอยู่ก็ไม่ต้องถามก็ได้อะไรอย่างงี้นะแล้วก็ เรื่องต่อไปก็คงเป็นเรื่องเกมคอนทำไมช่วงนี้ไม่ช่วงนี้ช่วงนี้นะช่วงปัจจุบันนะเวลานี้นะถ้าเกิดใครมาดูย้อนหลังก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งนะก็ช่วงปัจจุบันนี้เดือนกันยาตอนเนี้ยน้องๆคนเริ่มถามมาบ่อยๆเลยคือทำไมไม่ cast เกมคอนโซลแล้วล่ะเลิกแล้วเหรออะไรเงี้ยเปล่าฮะไม่มีมากติดเกม PC อะไรเงี้ยแล้วก็แบบมีน้องๆที่ add Steam มาชวนเล่นเกมพี่ก็ไปเล่นกับเขาอะไรเงี้ยนะ ก็เลยไม่มีเวลาเล่นเกม Play 3แล้วก็จริงๆมีคลิป Dead Space อีกประมาณ10อีก14 part อะ14 part ที่ยังไม่ได้ตัดต่อยังตัดต่อไม่เสร็จอะแล้วต้องมานั่งตัดต่อแล้วค่อยๆกว่าจะอัพเสร็จอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งก็ ไอตัวนี้ก็จะค่อยๆอัพไปทีละ part ทีละ part แล้วก็เดี๋ยวจะ cast เกม Play 3ต่อก็เดี๋ยวรอชมกันได้นะฮะก็ โอเคนะขอคงจะเข้าใจกันแล้วก็ เรื่องต่อไปเป็น ก็เป็นเรื่องของสปอนเซอร์นะฮะซึ่งเย้ตบมืออีกแล้ว <laughs> ตบมืออีกแล้ว ไม่เคยมีเอฟเฟกต์เองเลยโอเคนะฮะก็ มีสปอนเซอร์ใจดีมาอีกเจ้าหนึ่งนะนั่นก็คือร้าน เดี๋ยวนะจำชื่อไม่ได้ <laughs> ขอไปร้าน Sunfer DTB Store Sunfer DTB Store นะที่มาเป็นผู้อยากมาสนับสนุน channel ผมซึ่งผมก็ยินดีโปรโมทให้ฟรีนะก็คืออย่างที่บอกผมยินดีโปรโมท channel โปรโมทไม่ใช่โปรโมท channel โปรอันโปรโมทร้านเกมอะไรก็โปรโมทให้ฟรีผมไม่ว่าอยู่แล้วอยากให้ผมช่วยทำคลิปโปรโมทผมก็คงทำได้แค่ไอตอน in ตอน outro ตอนท้ายคลิปอะไรอย่างงี้นะก็หวังว่าคงจะไม่ว่ากันถ้าเกิดว่า เจ๊งมาก็ไม่เกี่ยวผมนะ <laughs> โอเคนะซึ่งก็ลิงก์ก็จะอยู่ใน description นะทั้งร้าน ShopGameSteam และ Alien Warrior Steam Shop นะสนใจซื้อเกมอะไรก็ไปซื้อกันได้นะเผื่อว่าร้านนี้ไม่มีไปซื้ออีกร้านร้านนี้ไม่มีซื้ออีกร้านอะไรเงี้ย <laughs> ตลกดีนะก็เผื่อร้านแต่ละร้านไม่มีก็ลองหาดูได้นะก็ โอเคผมว่าผมคงจบ part นี้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะสั้นๆแล้วกันเพราะว่าไหนๆก็โชว์หน้าแล้วก็อายที่หายเลยกูไม่น่าโชว์เลย <laughs> คือจะมีอีกเรื่องนึงก็คือ น้องๆหลายคนก็น้องๆก็มาถามนะว่าพี่ครับพ่อแม่พี่ได้สนับสนุนเรื่องเกมไหมก็ไม่เชิงสนับสนุนนะเพราะจริงๆเอาจริงๆแล้วแม่พี่ก็ดูคลิปนี้อยู่นะที่พี่ cast เกมแม่พ่อกับแม่พี่ก็ดูนะบอกไว้ก่อนรู้ป่ะ คือมันเป็นเพราะว่าเราปลดปล่อยตัวตนของเราออกมาเราชอบเล่นเกมอย่างนี้เราเป็นคนอย่างนี้เราก็โชว์ให้ดูไงว่าเราเป็นคนอย่างนี้เราไม่แบบว่ามาขัดเขินอะไรอย่างนี้นะก็ ฝากไว้สำหรับเผื่อน้องๆคนไหนที่แบบอยากจะ cast เกมอะไรจริงๆก็ควรจะห่วงเรื่องพ่อแม่ด้วยนะฮะก็ เผื่อว่าคือไม่ใช่ว่า ขอเงินพ่อแม่มาซื้อเกมอะไรนี่มันก็ไม่ถูกต้องเพราะเงี้ยพี่ถึงบอกประจำไงว่าเรื่อง cast เกมเรื่องซื้อเกมเนี่ยพี่ไม่ใช่ว่าพี่ไม่สนับสนุนให้น้องซื้อแท้พี่สนับสนุนแต่ว่าพี่เข้าใจว่าน้องบางคนอ่ะไม่มีเงินเป็นของตัวเองไงคือเป็นเงินของพ่อแม่อะไรเงี้ยพี่ก็เป็นห่วงนะฮะเพราะงั้นก็ ใช้สอยเงินอย่างคุ้มค่านะฮะให้แบบให้เป็นลูกกตัญญูนะเป็นลูกกตัญญูเข้าไว้นะฮะ <laughs> ว่าไปนั่นนะก็โอเคเจอกันใหม่ part หน้าฮะอย่าลืมชอบก็ like Subscribe ให้ผมเช่นเคยนะอย่าลืมผู้สนับสนุนใจดีของเราร้านSunfer DTB Store กับ Alien Warrior Steam Shop และ ShopGameSteam นะร้านพวกนี้สามารถเข้าไปซื้อ เกม Steam ได้ง่ายๆแล้วก็เพราะว่ามันไม่ต้องใช้โอนเงินยากนู่นนี่นั่นก็โอนเงินครูง่ายๆอะไรเงินทรู จะพูดเงินครูซะแล้วเงินทรูนะเยอะโอนง่ายๆก็โอนไปเลยนะก็ใครที่สนใจซื้อเกมแท้มีเงินเก็บเงินซื้อเกมแท้ได้ก็ลองไปซื้อกันดูนะโอเค เจอกันใหม่พันหน้าครับสวัสดีครับผม